แดนก็ตรงนี้แหละ
นะ
ไปดูเลยค่ะ แดนอ่าแดนวรเวทพร้อมกับเขาแง้มความลับในใจ แฟนใหม่เขาคือ
แฟนใหม่เขามีแล้ว
น้องแพตตี้อังสุมารินจริงหรือเปล่าไปดูเลยค่ะ
คนจะมองแบบว่าเอ้ยเหมือนความสัมพันธ์คืบหน้าอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อ๋อไม่ครับไม่แน่นอนครับก็เดี๋ยวรอดูต่อไปก็ได้ครับว่าไม่มีอะไรจริงๆครับ
หรือว่าตอนนี้แดนมีสาวอื่นคุยคุยอยู่ถามก็เลยไม่มี
อ่าอยู่แล้วหรือเปล่า
อืม ไม่แน่ใจ
นั่นแน่
อืม ครับ
เป็นนอกวงการเหรอคะเป็นนอกวงการไหมคะที่คุยคุยอยู่ตอนนี้
เอ่อ เดี๋ยวคงทราบครับอีกสักระยะหนึ่งเดี๋ยวคงมาสัมภาษณ์กันใหม่ก็ได้ครับ
รู้สึกไงบ้างคะที่มีข่าวว่าผู้หญิงถึงสามคนมามารุมมาตุ้มคุณแดน
อ่า
รู้สึกแปลกๆครับ <laughs> รู้สึกแปลกๆครับจริงๆแล้ว ผมก็ คือมันไม่ได้มีอะไรอะครับหมายถึงว่าตัวผมเองก็ไม่มีอะไรตัวเขาเองก็อาจจะไม่มีอะไรกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมว่ามันอาจจะทำให้ฝ่ายหญิงดูไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยครับก็อยากจะบอกตอนนี้ตรงนี้เลยว่า แต่ละคนทุกคนก็เป็นเพื่อนกันหมดแล้วผมว่าเขาเองก็ไม่ได้ไม่ได้คอมเมนต์กันหรอกนะครับ ครับ
จริงๆแล้ว นี่รู้จักกันหรือเปล่าคะ
ทั้งสามคนรู้จักหรือเปล่าผมไม่ผมไม่ทราบครับผมไม่แน่ใจครับอืมแต่ว่าแต่ผมรู้จักทุกคนนี่แหละ
คือในงานเปิดตัวหนังสามสองธันวาเนี่ยพอดี ได้ข่าวบอกว่ามีผู้หญิงคนนึงด่าน้องปายว่า
คุณด้าน
อ่าอันนี้ทราบครับ ใช่ครับก็ เหมือนแบบ ปายเขาก็ตกใจอะครับ ผมไม่คือตัวผมเองไม่เห็นนะครับคือพอเขาโดนว่าเขาก็บอกพี่ๆทีมงานอะไรเงี้ยครับแล้วผมก็รู้มาว่าอ๋อเหรออะไรเงี้ยครับก็เลย ก็เลยสงสารตัวเขาอย่างเงี้ยครับก็แค่อยากจะบอกว่าอย่าอย่าไปว่าเขาเลยอะไรเงี้ยเขาไม่ได้ทำอะไรนะครับ เขาตกใจมากกว่าครับอืม
กำลังใจให้กำลังใจไปเขายังไงบ้าง
ก็บอกว่าโชคดี <laughs> ไม่ทำอะไรไม่ได้เราก็บอกว่าเฮ้ยเราขอโทษแทนด้วยอย่างเงี้ยครับอืมเราเราเราไม่รู้เรื่อง
ถามหนึ่งประมาณเกี่ยวกับโทรศัพท์ปริศนาที่โทรเข้าไปหาปายอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บอกว่าให้โทรกลับไปอะไรประมาณนี้
หมายถึงว่าให้ให้
ให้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 ปาย
ให้ปายโทรกลับมาคุยอะครับ อันนี้อันนี้ไม่ทราบครับ ไม่ทราบ
ไปคาดทางฝั่งสาวของแดนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่น่าไม่น่าเกี่ยวนะครับ เพราะอย่างที่บอกว่า อันนี้ผมไม่ได้มีแบบไม่ไม่อย่างสามคนที่เป็นข่าวมานี่ผมไม่ได้ไม่ได้คุยอะไรกับใครเลยนะ
แดนคะแล้วข่าวของแดนเออที่แบบแดนมีข่าวกับสาวสามคนเนี่ยแล้วคนที่เราคุยอยู่เขาถามไหม
อ่า ที่คุยด้วยเขาถามไหม
คะว่า
ผมว่าเขาเข้าใจครับ
แสดงว่ามือแต่แดนให้ความมั่นใจเขายังไงเขาถึงแบบเออเข้าใจ ถ้าเป็นพี่ที่ไม่เข้าใจ
ไม่จริงๆผม เวลาผมคุยกับใครผมก็ค่อนข้างเปิดเผยอะครับว่า ว่าผมเอ่อบริสุทธิ์ใจแค่ไหนอะไรเงี้ยครับอืม
เราถามถึงบ้างไหมคะ ว่าแบบ
เราอย่างนี้ยังไง
ข่าวเขาเยอะ
ก็คงต้องมีบ้างครับแต่ว่าก็ก็ก็ไม่ไม่ได้อะไรครับแต่ว่า คือคนที่ที่มีโอกาสได้คุยอยู่ตอนนี้เนี่ยก็ผมว่าคงต้องใช้ระยะเวลาสักนิดหนึ่งในการแบบคุยกันไปเรื่อยๆแล้วก็แล้วก็ดูกันไปครับ
นอกวงการ
อยู่แถวๆนี้ครับ
โอ้ยเราหรือเปล่าอ่ะ
ครับ
คือถ้าเราเปิดต้องอย่างนี้ควรจะเปิดตัวตัวจริงสักทีไหมคะจะได้
ก็ขอมั่นใจกับกับคนที่เราเราคุยด้วยก่อนนะครับแล้วแต่ว่ารับรองว่าถ้าเกิดว่ามีใครที่ผมมั่นใจมากๆนะครับผมผมบอกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
หากันมานานแล้วยังคะ
ก็ สักระยะแล้วครับก็คือในเรื่องของว่ามันการให้กำลังใจซึ่งกันและกันมากกว่าครับ
ถ้าเปิดตัวนี่ถือว่าเซอร์ไพรส์เลยไหมแบบว่าเอ้ย ถือว่าเป็นคนนี้
อืมคือ คือณวันนี้เนี่ยผมต้องต้องบอกว่าเราก็ยังไม่ได้ไม่ได้พร้อมที่จะใช้คำว่าแฟนนะครับคือพี่ถามว่ามีคนคุยด้วยหรือเปล่าผมก็บอกว่าโอเคผมมีคนคุยด้วยครับใช่ป่ะครับเออแต่ว่าส่วนเรื่องระยะเวลาของการที่จะบอกว่าเราเป็นแฟนกันหรือเปล่าหรือว่าอะไรเงี้ยผมอาจจะต้องขอใช้ระยะเวลาในการมั่นใจมากๆจริงๆนะครับที่จะบอกทุกคนว่าเป็นแฟนกันกับใครสักคนหนึ่งนะครับเพราะว่าผมไม่อยากแบบบอกว่าเป็นแฟนแล้วก็แป๊บหนึ่งเดือนหนึ่งเราเลิกกันแล้วอะไรเงี้ยครับหรือว่า อะไรเงี้ยผมผมอยากอยากให้ความรักมันมันมีค่ามากๆนิดนึงครับ
พอเห็นแดนเดินกระเป๋าเสนอแต่ว่าอาจจะเป็นคนนั้น
น่าจะใช่ครับ
ตอนนี้คือคนเดียวเลยนะ
นักร้องที่นางเอกนักร้องหรือนางเอกได้นะฮะ
เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ก็รู้อีกไม่นานนี้ครับ
ปีนี้มีเตรียมอะไรให้เขาไหมคะ
อะไรนะครับ
ทำอะไรให้เขาหรือเปล่า
เรายังไม่ได้ยังไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรเลยครับเราเราก็คุยกันไปให้เป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยก่อนนะครับ
โอเคเนาะ
ขอบคุณครับนี่ครับ
เจ้าหน้าเอานี่เป็นคนใช้
เฉลยให้เลยค่ะแดนไม่บอกเต้บอกบอกเอง แพตตี้อังสุมารินค่ะจบนะ
เออ